สวัสดีครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ยางรถเข็นนะครับ อันนี้จะเป็นขอบ 26 นะครับ ขอบ 26 ถ้าเป็นยางรถเข็นแบบนี้ แบบที่มีปีกแบบนี้นะครับ มันก็ จริงๆแล้วมันก็ใส่ง่ายอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เทคนิคนะครับ เราไม่รู้เทคนิควิธีการใส่อ่ะมันก็ใส่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการใส่แบบง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ เอาละครับเพื่อนๆก็คือยางพวกนี้มันจะมีปีกแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้เวลาที่เราไม่มีเทคนิคในการใส่เนี่ยมันจะใส่ยางในไม่เข้านะครับ ใส่แล้วมันจะปิ้นไปปิ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการใส่นะครับ อันดับแรกก็คือว่าเราก็จะใส่ยางนอกเข้าไปก่อนนะครับยางนอกเนี่ยของบางคนก็คือว่าเขาก็จะกรีดนะครับกรีดส่วนนี้ไว้นะครับ ก็คือเอาไว้ไปใส่บริเวณที่เป็นรูจุกนะครับเนี่ยรูจุก เนี่ยเขาก็จะกรีดไว้บางส่วนนะครับ เนี่ยส่วนไว้ส่วนตรงนี้นะครับ กรีดเอาไว้ แล้วเราก็ใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ใส่เข้าไปข้างหนึ่งก่อน ใส่เข้าไปข้างหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ยางในนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่รู้เทคนิคในการใส่เนี่ย มันก็จะใส่ยากนะครับใส่ไม่เข้าสักทีนะครับ อันนี้คือใส่ไปแล้วด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยด้านนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการใส่ยางในกันนะครับ นี่เลยใส่เราก็จะใส่ยางใน เทคนิคของผมก็คือ ผมก็จะใส่ยางในเข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะเติมลมนะครับ เติมลมให้ตึงๆนะครับ เพื่อที่จะให้ขอบตรงนี้มันขึ้นขอบนะครับ ให้ฝั่งนี้มันขึ้นขอบนะครับ พอฝั่งนี้ขึ้นขอบขึ้นขอบแล้วแล้วก็ ค่อย ปล่อยลมออกนะครับ ให้ลมมันอ่อนๆนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่ฝั่งนี้นะครับ มันจะใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราก็จะใส่ยางในก่อนนะครับ ผมจะใส่ยางในเข้าไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ค่อยเติมลมนะครับ วิธีการใส่จุกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะใส่แบบนี้บางที ถ้าเกิดว่าเราใส่ไม่ถนัดนะครับ ให้เราใช้ตัวนี้งัดนะครับ งัดเข้าไป เนี่ยงัดแบบนี้นะครับ เนี่ยงัดแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราใส่ง่ายนะครับ เราก็จะใส่ จุกลมเข้าไปแบบง่าย ๆนะครับแบบนี้เลย เราก็จะเอายางในเข้าไปก่อนนะครับ เอายางในเข้าไป ด้านในให้เรียบร้อยก่อน แล้ว ค่อยเติมลมนะครับ ผมจะใส่ยางในให้เรียบร้อยก่อน ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ยางใน วิธีใส่ยางในของรถเข็นอันนี้มันต้องมีเทคนิคนะครับ ถ้าเราไม่มีเทคนิคเนี่ยใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้สักทีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีขอบนะครับ มันมีตรงนี้มันมีปีกนะครับ มันก็เลยทำให้ใส่ไม่ถนัดนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็ จะเติมลมนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เรายังไม่ได้เอาเข้านะครับ เราเติมลมก่อนนะครับ เราจะเติมลมให้มันตึงๆนะครับ เพื่อที่ เราจะดันขอบ เราเติมลมเพื่อที่เราจะดันขอบฝั่งนี้ให้มันลงขอบนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะเติมลมนะครับ นะครับเราก็จะเติมลมแบบให้มัน ตึงๆนิดนึงนะครับฝั่งนี้มันก็จะลงขอบนะครับเนี่ยเรามันก็จะลงขอบ พอฝั่งนี้ลงขอบแล้วนะครับเราก็ค่อยมาใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่อีกด้านหนึ่งก็ให้เราทำการปล่อยลมก่อนนะครับปล่อยลมให้ลมมันอ่อนๆนะครับให้ลมอ่อนๆแต่ว่า ให้มันมีลมอยู่นะครับแต่ว่าให้ลมอ่อนๆไว้นะครับ เราจะได้เอาอีกข้างหนึ่งเสียบได้ง่ายนะครับ โอเคพอไม่ต้องปล่อยลมเยอะไม่ต้องปล่อยลมจนหมดนะครับให้มันเหลือลมไว้นิดนึงนะครับเราก็จะได้เอาฝั่งนี้ยัดเข้าไปได้นะครับนี่เลย เราก็จะเอาฝั่งนี้ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ยัดเข้าไปแบบนี้เลย นะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็กดให้มันลงไป ในขอบนะครับ พอยัดปุ๊บแล้วก็กดขอบตัวนี้ให้มันลงนะครับเนี่ยแล้วก็ค่อยๆไล่เข้าไปทีละหน่อยนะครับ เนี่ย ไล่ไปทีละหน่อยนะครับ เนี่ย ส่วนตรงนี้มันก็จะลงขอบของมันเองนะครับเนี่ยมันก็จะลงของมันเอง ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ค่อยๆงัดนะครับค่อยๆงัดระวังโดนยางในนะครับ ส่วนที่เป็นปีกตรงนี้มันก็จะ หุ้มนะครับมันจะหุ้มยางในไว้นะครับเนี่ยส่วนที่เป็นปีกตรงนี้มันจะหุ้มยางในไว้พอดีนะครับ เนี่ยให้เราทำแบบนี้นะครับเพื่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบเนี้ย เดี๋ยวปีกตรงนี้มันจะพับนะครับเหมือนอันเนี้ยตอนแรกที่มาเนี่ยปีกมันพับนะครับ ปีกยางในพับเพราะว่าเขาใส่ไม่ถูกนะครับ เนี่ยเราก็จะใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่แบบนี้ปีกมันจะพับได้นะครับมันจะทำให้ ยางในเรา รั่วได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดันไป นะครับ โอเคอันนี้ผมก็จะแก้ไขที่มันปีกมันพับอยู่นะครับเห็นไหมครับอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเทคนิควิธีการใส่เนี่ยปีกมันจะพับมันจะทำให้ ยางในมันรั่วได้ง่ายนะครับ ก็ไล่ไป โอเค ของ ล้อวงเนี้ยก็คือตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยช่วงระหว่างตัวเนี้ยตอนแรกที่มีปัญหาคือมันทับอยู่ มันก็เลยทำให้เราใส่ค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่พับแบบเนี้ยเราสามารถงัดแบบนี้ลงไปได้แบบสบายๆนะครับ เนี่ย งัดลงไปได้แบบสบายๆเลย นะครับ เนี่ย เราก็จะเวลามันงัดปุ๊บเนี่ยเราก็จะแทงปีกเนี่ยลงไปตรง บริเวณ วงล้อนะครับเนี่ยมันก็จะเข้าแบบง่ายๆนะครับ นี่ครับ ผมก็จะแก้ไขที่มีปัญหาไปด้วยเลยนะครับทีเดียว เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะใส่ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่า เรารู้วิธีการใส่เนี่ย มันจะใส่ง่ายนะครับ เนี่ยฝั่งนี้มันลงขอบเรียบร้อยแล้วนะครับฝั่งนี้ขอบมันก็ตกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเติมลมนะครับ เติมลมเข้าไป ถ้าเกิดว่าเรา ใส่แบบปกติ มันก็จะทำให้ขอบมันพับได้นะครับมันก็จะทำให้ยางในเรารั่วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เทคนิควิธีการใส่ ยางรถเข็นนะครับขนาดขอบ 26 นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อน เนี่ยนะครับใส่ง่ายนะครับจริงๆแล้วมันใส่ง่ายนะครับถ้าเรารู้วิธีการใส่ ถ้าเราไม่รู้วิธีการใส่เนี่ยใส่เป็นชั่วโมงนะครับ มันก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ เราก็จะวัดลมก่อนนะครับผมจะเติมไว้ที่40เลย 40นี่ครับวิธีการใส่ยางในของล้อรถเข็นเนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอา เทคนิควิธีการนี้ไปใช้ได้เลยนะครับรับรองใส่ง่ายแน่นอนนะครับ ก็สำหรับ ที่นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับวิธีการใส่ ยางรถเข็นก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ